วันนี้เรามาตอบคำถามยอดฮิตอีกหนึ่งคำถามนะคะว่างานกระจกสี งานร่องสีต่างกันอย่างไร มีลักษณะเป็นแบบไหน วันนี้เราจะมาตอบคำถามทุกๆคนนะคะในคลิปนี้เลย เริ่มจากงานกระจกสีก่อนละกันนะคะ คันด้านซ้ายมือที่กล้องกำลังซูม งานนี้เราเรียกว่างานกระจกสีนะคะ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่าที่เป็นสีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน สีขาว สีฟ้า นั่นคือกระจกสีนะคะ เรานำมาตกแต่งลวดลายตามร่องของเศียรพญานาค หรือเกล็ดพญานาค หรือฐานของ ราชรถนะคะสำหรับตั้งหีบศพนะคะ นี่เรากำลังซูมให้เห็นกันชัดๆไปเลยทั้งรอบ คันรถเลยนะคะ ราชรถเรานะคะเป็นล้อยางตัน 26 นิ้วหลังเต่านะคะ เป็นพวงมาลัย power มีโช้คให้ 4 ตัวนะคะ เหมือนกันทุกคัน มีแหนบทุกคันนะคะ ถัดมาจะเป็นงานร่องสีนะคะ ที่กล้องกำลังซูม หรือบางคนจะเรียกว่างานร่องแดงนะคะ ตัวร่องสีที่เราเห็นเป็นสีแดงนะคะ จากเดิมมันเป็นกระจกสีใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็นสีแดงนะคะ เราจะได้ไม่ได้เอากระจกมาใส่ บางคนจะเปลี่ยนเป็นสีขาว สีน้ำเงิน สีอะไรก็ได้นะคะ จากร่องแดงเปลี่ยนเป็นร่องสีอื่นได้หมดแล้วแต่ตามลูกค้าต้องการนะคะ เราสามารถทำได้นะคะ นี่ให้ซูมใกล้ๆเลยเห็นไหมคะ ตามร่อง นี่ค่ะ งานร่องสีนะคะ คันขวามือ คันซ้ายมือจะเป็นงานกระจกสีเห็นไหมคะ จะแตกต่างกันตรงนี้เลย ลักษณะของเนื้องานนะคะ จะต่างกัน ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะคะ สวยงามทุกแบบนะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ สนใจติดต่อได้เลย